พี่น้องคะ มื้อนี้พลอยกับแนทได้ยำวุ้นเส้นจ้า
ทะเลเดือดเลยเด้อพี่น้องนี่
ทะเลเดือด
โอ้ เธอ หลายดิ
โห พี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พลอยกับแนทได้ยำวุ้นเส้นจ้าพี่น้องค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเลเนาะค่ะพี่น้อง
ถาดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
ถาดใหญ่มาก แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูขาว ชิมก่อน
มาครับ จัดจานแห้งมาเลย
เผ็ดเหมือนเดิมจ้าพี่น้องค่ะ
เข้มข้น
จี๊ดจ๊าด
ไป
วันนี้ได้กุ้งสุกแล้วพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมีเล็บมือนาง
ปลาหมึกก็ใส่ดิ
เหรอ หดไปแล้ว แซ่บ กินกับสลัดอีกแล้วจ้าวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ขอคำใหญ่ๆ ไปเลยจ้า ใส่จากเล็บมือนางก็แซ่บนะ อันนี้ก็คือเห็ดหูหนูขาว กรุบๆ
ว่าสิเฮ็ดสูตรโบราณก็ลืมซื้อถั่วนะ
พันเส้น จ้ะอืมมันต้องมีถั่วเนาะ
ถั่วกับหมูสับสูตรโบราณ
อันนี้สูตรหยังสูตรปกติบ่
สูตรสมัยใหม่
ใส่กุ้งบ่
บ่รู้
อืม เต็มหม้อเต็มชามคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ เผ็ดจี๊ดจ๊าด เผ็ดเปรี้ยวเนาะค่ะพี่น้อง ยำ อืม มื้อนี้พลอยบ่ถอดหัวกุ้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยาก
อืม
มันๆเนาะ
เออ
อืม หัวกุ้งนี่ทอดก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม เวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกุ้งจั่งซี้พลอยก็สิ ถอดหัวแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้
อืม
แล้วมาทอดกิน อืม
เอาไปเฮ็ดมันกุ้งก็แซ่บเดะ
เหรอ อืมกุ้งน้อยเนาะ อืม กุ้งเล็กเขาก็ทำได้เนาะมันกุ้ง
อืม น้ำพริกมันกุ้ง
อืม อืม ผักสลัดอันนี้บ่ขมเนาะ สลัดบางอันนี่ขมเนาะค่ะพี่น้อง ที่มันขมเพราะว่าหยังจ้ะพี่น้องคะมันอ่อนบ่หรือว่ามัน
อืมข้อยเคยถามอยู่
อิหยัง
กินกับกวางกับแก
อืม
บ่เกี่ยวแต่ข้อยลืมว่าหยังบุ
จ้ะ มันเป็นพันธุ์มันบ่
อืม วิธีการปลูกหรือว่าอุณหภูมิหรืออิหยังเนี่ย
เหรอ หรือว่าน้ำมันไม่พอใช่ไหมอืม
ไม่รู้อะ
แต่ว่าแบบ อันขมก็ขมอีหลี
อืมถามแม่ค้าดอกวะฉันลืมเลย
จ้ะ
ว่าเป็นนำอากาศอิหยังนี่ล่ะ
อืม เล็บมือนางยั่วๆจ้ะกรุบๆ อืม กินเบิดบ่เฮามื้อนี้ ตำแหน่
เบิด บ่เคยเฮ็ดยำเนาะกะบ่ถูก
อืม แซ่บ พี่น้องว่าพลอยกับแนนสิกินเบิดบ่คะพี่น้อง หัวกุ้ง แนวแซ่บมันเนาะหัวมันเนาะ หัวมันมัน
อืม ครับ
อืม แป้งกรอบๆ
พี่น้องคนเบิ่งหลายคนก็เป็นห่วงครับอย่าพากันกินเผ็ดหลายหลาย แต่เรากิน
ระยะยาวเนาะนั่นเนาะแม่นบ่แบบ
เราก็ติดกินรสนี้แหละแหม
แต่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาวเห็นบ่
ใช่ไหมอืม
คันบ่เผ็ดมันก็บ่ถูกปากแหมจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่าแบบ มีหลายคนก็เป็นห่วงเนาะจ้ะพี่น้อง
ก็ดีใจอยู่เดะ
กินบักเขือเคียนี่ สิขาวคือเพิ่นว่าอีหลีบ่
<chuckles> บ่น่าทันล่ะ
ติบ่ได้ติ
อืม ดีใจที่พี่น้องเป็นห่วงนะ
อืม
มีคนหวังดีกับเรา
พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเล่นกับพลอยกับแนทโลดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พลอยเลิกงานแล้วพลอยก็มาไล่ตอบอะจ้ะพี่น้อง อยากตอบทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย รับชม กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ แค่รับชมก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลงคลิปไปเพราะกลับไปนั่งเฮ็ดงาน ไปคิดนำอยู่ โอ้ย มีคนเบิ่งบ่น้อ แซ่บหัวกุ้งอะจ้ะพี่น้องค่ะ เออ ผัก เคลียร์หามีแต่ตอนบักพริก เล็บมือนางหน่อยพุ้นเนาะ
เพราะว่ากุ้งมันหลายนี่แหละ
เด้อ
ไปซื้อมาหน่อย แต่ข่อยอยากได้หมูยอ เจ้าบ่มัก
หมูยอบ่เคยเห็น เขาเจ้าใส่หมูยอติ เห็นแต่ใส่หมูสับ แซ่บ
โอ้ เบิดอีหลี
อืม
นี่เด้
จุ้ง แซ่บ แซ่บ นัว อยากกินป่น บานนะ กินเผ็ดแล้วก็อยากกินข้าว มันอุ่นท้องแล้วค่ะพี่น้อง หอมเผ็ดกับข้าว
ถ่ายเจ้าเลย ข่อยยังอยู่ซื่อบ่เป็นอยู่
เกินบ่
ลองอยู่ซื่อ จึ๊บ บอกมันเป็นแบบ คือบ่มีแนวเฮ็ด
หมดไป
เบิดตุเนาะ นี่ผัก
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้กะเบิดแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพ พลอยกับแนนขอโทษขออภัยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม